ไม่เสร็จเลยอะครับ
เดี๋ยวจะให้ไปส่งของ
ต้องมาเริ่มใหม่อีกแล้ว
พัชรพลอีกอ่ะ ครับผม ไอ้ที่เดิมใช่ไหม ที่เดิมที่เดิม เออตอนนี้จัดได้ตัวมั้งยังรออีกตัวนึงเดี๋ยวโทรบอกอีกทีแล้วกัน อ๋อวันนี้ได้ทั้งวันใช่ปะ
พี่ว่ามันสวยไหม
ก็ไม่รู้เพราะว่าพี่ไม่ใช่คนจัดไง
โอ้โห
ถ้าพี่จะบอกว่าไม่สวยก็จะมาบ่นมางอนพี่ <laughs> ต้องว่าสวยใช่ไหม
โอ้อ๋อวันนี้วิ่งแต่เช้าเลยเหรอเนี่ย เออก็ใช่
ทำไปเถอะ
พอดีโทรหาบัตรเขาอยู่บ้านเจี๊ยบนนน่ะ อืมแล้วก็โทรหาน้ำ เออเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่โทรบอกอีกทีนะ นะ อ๋อวันนี้ได้ทั้งวันใช่ไหม โอเคโอเคโอเคครับผมครับครับ ได้ได้นะ
1,500อีกตัว ราชการมีป่ะเนี่ย1,500เนี่ย
นะ
ใช้ใช้ใช้ตัวแซมไหม
ไม่ ตอนนี้เขาเน้น
แค่ แค่นี้ก็พอใช่ไหม
ดอกอืม
ค่ะลงมาแล้วค่ะ อืม
ก็จะประมาณนี้แหละถ้าเป็นพาน ดอกลิลลี่จะประมาณนี้เพราะลิลลี่มันบานไง มันไม่เหมือนพวก ดอกกุหลาบเลยอ่ะ ใช่ไหม
กับข้าวนี่ให้ผมหมดเลยเหรอ
นั่นแหละมันของพี่ตุ๋ยด้วย
ของตุ๋ยอันไหน
ของพี่คนของ
ของผมจะเป็นห่านเป็นห่าน
ปาต้องโก
อ๋อจะตุ๋ยไปต้องกดอย่างเดียวเหรอ
เออ
ไอ
เราก็เรียกว่าห่าน
เองอันนี้ห้องเลขที่เท่าไหร่
รู้อ่ะหายแล้ว2/8 28อะไรก็ไม่รู้อะ ทำไมอะ อืม
ฝั่งนี้
ฝั่งไหน
นั่นแหละตรงหน้านู้นแหละ
นี่ใช่ไหม นี่ใช่ไหม
ที่มองไปเหมือนมันยุบเดี๋ยวหมุนหมุนนี่
ฝั่งนี้ใช่ไหม
ปึ๊บ
นี่ใช่ไหม
อืม
เมื่อก่อนเราใช้แต่กุหลาบลิลลี่ไงมันใหญ่ มันกลมไหมเนี่ย ใช่ไหม ใช่ไหม
ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า บอกว่าปิง
มันเหมือนมันเอียงเนาะ
บอกว่าปิงจัดแป๊บเดียวเสร็จทำไมปิง
วันนี้เหมือนมันเอียงอะ
ความมั่นใจไปหมดใช่ไหม
มั่นใจอยู่แต่วันนี้อารมณ์ไม่มา
4/6
4
อันนี้ทับ4ทับ6
สวยยังคะ
สวยสวย
ช่วยดูหน่อยว่ามันกลมยังคะ
โอเคโอเค
1/8/2อ่ะเนี่ย
ตัวนี้จะไม่กลมเลยเพราะเป็นดอกลิลลี่มันจะบานมันจะไม่กลมเลย
เออลิลลี่ใช่
ถ้ามองอีกมุมหนึ่งอาจจะมียุบยุบอย่างเงี้ย
ทับ2 ทับ4ทับ6
อืม อ๋อยุบยุบอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
มันผุบๆใช่ไหม
โอเค
โอเคแหละ
ถ้าจะให้กลมกลิกนี่ไม่ได้นะเพราะมันเป็นลิลลี่
อืม นี่นะคะ500 บาท พานกี่นิ้ว
ทับ2ทับ4ทับ6
500 บาท
อันนั้น 2อันนี้4อันนี้6
พานเบอร์18อันนี้พานเบอร์18
ประกันเหรอ
พาน18
มันเท่าไหร่
อย่าลืมร้านผลิตดีไซน์นะคะ
อันนั้นมันเท่าไหร่นะอันเก่า
อย่าลืมช่องหนุ่มภูตะวันใน YouTube ด้วยค่ะอย่าลืมเพจในร้านผลิตดีไซน์เป่งๆนะคะ